ทุคติของผู้ทุศีล ภิกษุทั้งหลาย เราจักแสดงธรรมปริยาย อันเป็นเหตุแห่งความกระเสือกกระสนไปตามกรรมของหมู่สัตว์แก่พวกเธอ พวกเธอทั้งหลายจงตั้งใจฟังให้ดี ธรรมปริยายอันแสดงความกระเสือกกระสนไปตามกรรมของหมู่สัตว์เป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย สัตว์ทั้งหลายเป็นผู้มีกรรม เป็นของตน เป็นทายาทแห่งกรรม มีกรรมเป็นกำเนิด มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย กระทำกรรมใดไว้ ดีก็ตาม ชั่วก็ตาม จักเป็นผู้รับผลกรรมนั้น ภิกษุทั้งหลาย คนบางคนในกรณีนี้ เป็นผู้มีปกติ ทำปาณาติบาตหยาบช้า มีฝ่ามือเปื้อนด้วยโลหิต มีแต่การฆ่าและการทุบตี ไม่มีความเอ็นดูในสัตว์มีชีวิต เขากระเสือกกระสนด้วยกาย กระเสือกกระสนด้วยวาจา กระเสือกกระสนด้วยใจ กายกรรมของเขาคด วจีกรรมของเขาคด มโนกรรมของเขาคด คติของเขาคด อุปบัติคือการเข้าถึงภพของเขาคด ภิกษุทั้งหลาย สำหรับผู้มีคติคด มีอุปบัติคดนั้น เรากล่าวคติอย่างใดอย่างหนึ่ง ในบรรดาคติสองอย่างแก่เขา คือ เหล่าสัตว์นรก ผู้มีทุกข์โดยส่วนเดียว หรือว่าสัตว์เดรัจฉานผู้มีกำเนิดกระเสือกกระสน ได้แก่ งู แมงป่อง ตะขาบ พังพอน แมว หนู นกเขา หรือสัตว์เดรัจฉานเต่าอื่น ที่เห็นมนุษย์แล้วกระเสือกกระสน ภิกษุทั้งหลาย ภูตสัตว์ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ คืออุปบัติย่อมมีแก่ภูตสัตว์ เขาทำกรรมใดไว้ เขาย่อมอุปบัติด้วยกรรมนั้น ผัสสะทั้งหลายย่อมถูกต้องภูตสัตว์นั้นผู้อุปบัติแล้ว ภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวว่าสัตว์ทั้งหลายเป็นทายาทแห่งกรรมด้วยอาการอย่างนี้ ดังนี้ ในกรณีแห่งบุคคลผู้ทำกฐินาทาน กาเมสุมิจฉาจาร ก็ได้ตรัสไว้ด้วยข้อความอย่างเดียวกันกับในกรณีของผู้กระทำปาณาติบาต ดังที่กล่าวมาแล้วข้างบนทุกประการ และยังได้ตรัสเลยไปถึงวจีทุจริตสี่ มโนทุจริตสาม ด้วยข้อความอย่างเดียวกันอีกด้วย